สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ไล่นกครับ ยี่ห้อลั่นทุ่งนะครับ โดยมีอุปกรณ์นะครับ ก็คือตัวกระบอกนะครับ แล้วก็ตัวจุดชนวนแล้วก็ เมทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์100%นะครับ ต้องใช้แอลกอฮอล์100%นะครับ วิธีการทำนะครับ โดยการฉีดสเปรย์เข้าไปประมาณสัก5จิ๊ดนะครับ5จิ๊ด5จิ๊ด1 2 3 4 5นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ปิดนะครับ ปิดฝาก่อน
ละ
ปิดแล้วหมุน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 เข้านะครับ
เข้าไป
หมุนเข้าหมุนเข้านะครับ
เขย่า
หมุนหมุนนะครับ แล้วสำคัญครับสำคัญอย่าลืมเขย่านะครับ วิธีการเขย่า ให้เขย่านี้ครับเขย่าแรงเขย่าครับ3 4 5 6 7นะครับดูครับ เป็นไงครับ
ดังดีไหม
สุดยอด สุดยอดครับ ยี่ห้อลั่นทุ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ยี่ห้อลั่นทุ่ง
สวัสดีครับผม มีปัญหาเรื่อง นกกาเข้ามารบกวนในบ้านช่องห้องหอนะครับแล้วในสวน ก็เลยได้สั่งซื้อ อุปกรณ์ไล่นกนะครับ จากลั่นทุ่งมา ก็จะมารีวิวการใช้ให้ดูนะครับ <coughs> ลำดับแรกก็ฉีดเข้าไป 5 ครั้งครับ แอลกอฮอล์ 100% ครับ 1 2 3 4 5 5แล้วปิดเครื่องยิงครับ จะลองดูนะครับว่าจะ ดัง สนั่นโลกไล่นกได้ไหมนะครับ เขย่าครับเขย่า ฉีดไปแล้วเขย่าแล้วก็ปั่นครับ เล็งไปยัง พื้นที่ที่ต้องการจะยิงนะครับ เสียงดังครับ เยี่ยมมากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรามาดูอุปกรณ์ ไล่นกของ ลั่นทุ่ง เราซื้อดังเพจลั่นทุ่งนะครับ เราจะฉีดแอลกอฮอล์5 ครั้ง ไม่ออก 1 1 2 3 4 5ว่าที่นาเราอยู่ใกล้โรงสีนะครับ นกมันเยอะมาก เราอยากให้มันดังๆเราต้องเขย่าเขย่า เพื่อกระจายแอลกอฮอล์ ไป
จะถ่ายได้
ไป
ครับสวัสดีครับผมซื้อลั่นทุ่งมานะครับ ทีนี้ก็จะมาทดลองให้ดูว่า มันมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับตามคำแนะนำนะครับผมมาจุด ในโดมนะครับเพื่อไล่นกพิราบนะครับ เจ้าของลั่นทุ่งบอกว่าให้ใช้แค่2 ครั้งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูนะครับแล้วเราก็ใส่ลงไปปิด แน่นเขย่า จุดดูนะครับ แค่2 ทีแล้วเนี่ย
5 6 7 8 ปิดและเขย่า
ที่ปืนลั่นทุ่งยิงไล่นก เขย่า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 หมุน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 ดูนกพิราบ ได้ไหม